ต้องเอาใจอยู่กับตัวอย่างนี้ หรืออย่างง่ายๆเลยเนี่ย จันทร์ถึงเสาร์เนี่ยมีโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันเนาะก็เข้าซูมมาเจอกันตรงนี้เนาะมีสิ่งดีๆที่จะมาเติมกำลังใจแล้วก็สิ่งที่เราฟังเนี่ยมันก็จะน้อมใจเราเข้าสู่ศูนย์กลางกายด้วยเช่นกันเนาะ เป็นอย่างนั้นเนาะ ภาวะเช่นนี้งานสร้างบารมีอย่างที่หลวงพี่ได้เคยเกริ่นได้คุยไป หลายต่อหลายรอบแล้วว่าแม้งานของชมรมพุทธเอง ที่หลวงพี่ รับหน้าที่อยู่ตรงเนี้ย ก็ต้องปรับไปเช่นกัน แล้วก็มีโครงการหนึ่งซึ่ง ปรับเป็นปีแรก ซึ่งโครงการนี้มีมาหลายสิบปีเลย นั่นคือโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า ซึ่งทุกๆปีเนี่ย เราจะจัดสอบตามภูมิภาค โดยมีน้องนิสิตนักศึกษาเนี่ยที่เรียกว่า supervisor นำกล่องข้อสอบไปจัดสอบ สิ่งที่สอบเรียกว่ามงคลชีวิต38ประการ ซึ่งต้องบอกว่า โครงการนี้หลวงพี่เข้าร่วมตั้งแต่สมัยอยู่ม.2 เลยนะ ที่โรงเรียนเนี่ย มีการจัดสอบม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ถามว่าได้อะไร มันได้ความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้แม้จะไม่เข้าใจหมดนะ แต่เอาแค่มงคลข้อแรกเนี่ยอ่านบ่อยมากเลยเพราะว่าอยู่หน้าแรกๆเลยต้องอ่านซ้ำบ่อยๆไม่คบคนพาลเนี่ย ข้อ2คบบัณฑิตเนี่ยเอาแค่2มงคลแรกนะหลวงพี่สามารถแยกเพื่อน ในห้องของหลวงพี่เนี่ยออกได้เป็นกลุ่มๆได้เลย ว่าเพื่อนแบบไหนเราจะคบแบบไหน กลายเป็นว่า มงคลชีวิตที่มาจากการสอบทางก้าวหน้าเนี่ย ช่วยประคับประคองชีวิตของหลวงพี่ในวัยเด็ก แม้มันจะมีความอยากลองในสิ่งต่างๆที่วัยรุ่นเนี่ยเขาอยากทำแต่มันก็จะมีขอบเขตที่จะทำ มันเลยที่จะรักษาประคับประคองจนกระทั่ง เติบโตขึ้นแล้วก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัย แล้วมีโอกาสได้มาศึกษาได้มาบวชภาคฤดูร้อน จนกระทั่งจบการศึกษาแล้วก็มาบวช